คุณหมอไปไหน
หมอไป consult ครับ
แล้วทำไมหน้าถึงแปะยาชาไว้คะ
เพราะว่าจะทำหน้าตัวเองครับ
อ๋อโอเคอยากรู้จังเลยทำโปรแกรมอะไร
อ่าเดี๋ยวดูกันครับ
โอเคค่ะ
ก็วันนี้มายิงหน้าตัวเองนะครับ จะเป็นทั้งคนไข้แล้วก็เป็นทั้งหมอในคราวเดียวกันเลย เครื่องที่จะยิงก็คือเครื่อง MPT นะครับ เป็นตัวยกกระชับใบหน้านะครับ ปล่อยพลังงานเป็นโฟกัสอัลตราซาวด์นะครับ ลงไปที่แต่ละชั้นของหน้าเรานะครับ
อืมปัญหาใบหน้าของคุณหมอที่คุณคุณหมอกังวลมีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆเนี่ยที่กังวลที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นแบบร่องแก้มนะครับ มีเรื่องของหน้าที่ไม่เท่ากันด้วยนะครับ มีหน้าด้านหนึ่งที่ใหญ่กว่าหน้าอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ fat ที่เยอะ แล้วก็มีเหนียงที่เยอะนะครับ หมอก็อยากทำให้ทุกอย่างตรงนี้มันดีขึ้นร่องก็อาจจะอยากให้ตื้นขึ้น ไขมันอยากให้มันชัดเอ่อกรอบหน้าชัดขึ้น ตัวเหนียงเห็นน้อยลง แก้มน้อยค่อยน้อยลงนะครับ ความอ่อนคล้อยของใบหน้าก็อยากให้มันขึ้นไปบ้างนะครับ
อืม
อืมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำแค่ Focus Ultrasound MPT เนี่ยทำได้แค่ไหน เพราะปกติอย่างที่บางคนเข้าใจจะเข้าใจไปว่าคนอ้วนหรือคนหน้าใหญ่ๆเนี่ยทำ MPT หรือทำ Ultraformer หรือทำ HIFU เนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับเรามาดูกันเพราะ MPT เนี่ยเป็น Ultraformer รุ่นใหม่ แล้วก็เป็น HIFU ที่ทรงพลังที่สุดที่มีตอนนี้เลยนะครับ
Dermaster.